สวัสดีครับ ผม พงษ์พนิษฐ์ ตนุพันธ์นะครับเกษตรกรจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ วันนี้ก็มาเรื่องของบูธนะครับในเรื่องของภาคกลาง 28 จังหวัด ซึ่งบูธเรานั้น ทำเกี่ยวกับ การ ซูเปอร์คลัสเตอร์คิดต่างจากภาครัฐ แต่ว่าเราไม่ได้คัดค้านนะครับไม่ได้คัดค้านว่าอุตสาหกรรมที่มาจากต่างชาติ แต่เราจะพยายามแสดงให้เห็นว่าซูเปอร์คลัสเตอร์คิดต่างเนี้ยเกษตรกรภาคกลาง 28 จังหวัดของเราสามารถดำเนินการได้และทำได้จริงสามารถสร้าง GDP เฉพาะภาคกลางในภาคการเกษตรได้ 5% ขึ้นไป นะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่เราพยายามที่จะทำครับในเรื่องของ การจัดงานสมัชชาสุขภาพนั้นเป็นสิ่งที่ดีควรจะมีทุกปี เนื่องจาก มันจะเป็นสิ่งศูนย์รวมไม่ว่าจะภาคเกษตรนะครับเกษตรกรต่างๆแม้กระทั่ง แพทย์หรือว่าปราชญ์ชาวบ้าน จะได้มาคิดเห็นและออกแบบร่วมกันว่าสิ่งที่เดินผ่านมานั้นสามารถจะเดินต่อไปได้หรือไม่สิ่งแรกที่ บูธนี้นะครับ ทำกันเชื่อว่าทุกท่านน่าจะได้อย่างน้อยคือสามารถกลับไปในชุมชนตัวเองไปเริ่มจากชุมชนตัวเองเพื่อ ชุมชนจัดการตนเองและจังหวัดจัดการตนเองได้ ซึ่งมันหมายถึงชุมชนเข้มแข็งครับ
สวัสดีครับผมนนส จากนครปฐมภาคกลาง รุ่นปี 58 ครับสิ่งที่ประทับใจในโปรแกรมนนสคือโปรแกรมนนส สอนให้รู้จักกระบวนการวิธีการคิดเชิงระบบ สอนให้รู้จักฟัง สอนให้รู้จักพูด สอนให้รู้จักการ พัฒนาทีมเชิงระบบโดยเฉพาะ 5 ตัวจี๊ดผมได้นำกระบวนการ 5 ตัวจี๊ดนี้ไปพัฒนาต่อยอดใช้ในจังหวัดนครปฐมซึ่งผมทำงานในด้านเด็กและเยาวชนและสิ่งแวดล้อมอยู่ด้วย ขอสรุป 5 ตัวจี๊ดนี้เป็นบทกลอนนะครับ วิชาการเด่นหลักการดีชี้ถึงข้อมูล สื่อสารจูนเข้าใจง่ายสายสัมพันธ์จัดการนั้นมุ่งเป้าเสาหลักเป็นสำคัญยุทธศาสตร์พลันสอดคล้องส่องนำทาง ไม่อ้างว้างโดดเดี่ยวต้องเชี่ยวประสานงานแม้บ่ได้เป็นภูเขาอันสูงใหญ่ เป็นเนินดินก็ได้ให้เด็กเดินเล่น แม้บ่ได้เป็นพระจันทร์ คืนวันเพ็ญ เป็นหิ่งห้อยให้คนเห็นก็คือกัน แม้บ่ได้เป็นไก่ KFC ที่ขึ้นห้างเป็นไก่ย่างข้างถนนก็สุขสันต์ เป็นอีหยังก็ได้บ่สำคัญ สร้างประโยชน์สุขก็แล้วกันเท่านั้นพอ ก็มาร่วมกระบวนการการเรียนรู้หลายๆห้องก็ทำให้ได้ความรู้ที่เรายังไม่รู้อะไรที่เรารู้แล้วก็ต่อยอดความรู้ยิ่งๆขึ้นไปครับ งานนี้มีองค์ความรู้หลายอย่างที่นำไปประยุกต์ใช้กับชุมชนได้จริงครับก็คือผมก็จะเอาไปต่อยอดไปสอนทีมของผม เพื่อให้ ทำงานในเชิงกระบวนการได้จริงครับผมให้นิยามคำว่า ตลาดนัดความรู้ก็แล้วกันนะครับเพราะว่ามันเป็นการช็อปความรู้ในห้องต่างๆในกระบวนการต่างๆ คุณต้องสรุปความรู้ในแต่ละห้องในแต่ละกระบวนการเพื่อนำเอาไปใช้กับ พื้นที่ของคุณให้ได้จริงครับ
ครับผมเสกสรรสุมนตรีครับจากกลุ่มชาติพันธุ์มอญนนทบุรีครับครับ ก็คือผมเป็นคณะกรรมการสภาชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทยนะครับ
ก็อย่างรายการที่เคยบอกไปว่ามันจะมี
เรามาที่นี่ก็เนื่องจากว่าพี่น้องชนเผ่าเราเนี่ย
รับบริจาคอะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ยครับแล้วพอเราเห็นเนี่ยเราก็แชร์ไปใช่ไหมครับเราก็ทำให้เพื่อนๆเนี่ยใน Facebook ยิ่งมีเพื่อนเยอะเท่าไหร่เขาก็ยิ่งแชร์กันต่อไปเนี่ยซึ่งมัน
ก็ส่วนใหญ่ก็จะ มีวิถีชีวิต ที่ในเรื่องความมั่นคงทางด้านอาหาร นะครับเพราะว่า
เหมือนว่าถ้าภายหลังเรามารู้อะครับว่า
เราไม่ใช่คนเมืองทุกสิ่งทุกอย่าง
มันไม่ใช่จริงๆเนี่ย
การที่เราจะ
ผมคิดว่า
ทาน
มัน
หรือหุงหาเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่เรา
เราไม่สามารถดึงกลับมาได้แล้วอะครับเพราะว่า
สร้างขึ้นมาเองนะครับเพราะงั้นเรื่องพืชผักสมุนไพรอะไรต่างๆเนี่ย
มันแชร์ไปแล้วมันก็ไปเลย ก็ ดังนั้นเนี่ยเราก็ควรระวังก่อนนะครับก่อนที่จะแชร์อะไรนะครับผมแล้วก็
มันคือ หลักประกันความมั่นคงของพี่น้องชนเผ่านะครับ
เหมือนว่าเราควรจะนำไอ้ความที่มันเป็นประโยชน์ของโซเชียลมีเดียเนี่ยมาทำให้มันเกิดประโยชน์มากกว่านะครับตัวอย่างเช่น
งานเวทีนี้มันก็จะมีในเรื่องของ ความมั่นคงทางด้านอาหารด้วยนะครับ มันก็เลยทำให้ เราเนี่ยเข้าใจด้วยว่าคุณค่าของด้านอาหารเนี่ยมันคืออะไรแล้วก็มีสารพิษสารตกค้างเนี่ยมันเป็นยังไง
อย่างวันนี้นะครับสมมุติว่า มันก็มีมาตรการมาใช่ไหมครับมาตรการของเกี่ยวกับการสิทธิต่างๆถ้าสมมุติเรานำโซเชียลมีเดียเนี่ยไปประยุกต์ใช้นะครับตัวอย่างเช่นอาจจะมีการ
นะครับรวมถึงว่าก็อาจจะมีพวกนายทุน ขึ้นไปใช้พื้นที่ของเรา ในการ
ทำคลิปอย่างที่เคยทำ
ทำ พืชผัก
อย่างเรื่องอุบัติเหตุใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าอย่างวันนี้เนี่ย
ในลักษณะ อาหารสัตว์อะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะมีสารตกค้างอะไรที่เกี่ยวกับ
เราตอนนี้เราจะมีการแบบ เราจะมีการให้ความรู้แล้วว่าแบบเรื่องสิทธิเนี่ยเราต้องระวังนะอะไรเงี้ยอาจจะมีการทำคลิปเป็นไวรัลเหมือนกันก็ได้
พี่น้องเราที่จะได้รับนะครับเพราะว่าเราอยู่ในพื้นที่ต้นน้ำด้วยนะครับ สิ่งเหล่านี้เราก็จะได้รับข้อมูลแล้วเราก็จะนำไป
ประมาณนี้ครับก็พยายามหาช่องว่างของโซเชียลมีเดียมันไว้เพราะว่ามันมีประโยชน์รวดเร็วเข้าถึงคนได้ขนาดนี้
เผยแพร่ให้กับเครือข่ายพี่น้องของเราอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มางานในครั้งนี้เนี่ย
แล้วก็เราควรจะใช้มันให้เป็นประโยชน์นั่นเองเพราะว่า
รู้สึก ดีใจมากนะครับที่ว่า
ผมจากที่เราเห็นเนี่ยมันก็มีอีก
งานเขาได้เปิดพื้นที่ให้กับ
หลากหลายองค์กรนะครับที่ใช้จุดนี้แหละให้เกิดประโยชน์อย่างเช่นสสสนะครับผมแล้วก็อย่างการรณรงค์เราไม่แชร์นั่นเองนะครับก็ถือว่า
ประชาชนทุกภาคส่วนนะครับ ไม่ว่าจะ ภาคไหนก็ตามของประเทศไทยแม้แต่พี่น้อง
เป็นอีกจุดหนึ่งแหละที่เราเห็นชัดเจนว่าประโยชน์ของมันเนี่ยก็มีมากแต่ว่า
ชนเผ่าเองนะครับก็ได้รับพื้นที่ตรงนี้ด้วยนะครับ ที่เข้ามาร่วมกิจกรรมครั้งนี้นะครับ
เรื่องการแชร์เนี่ย ผมคิดว่า